สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็คอซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ เราก็จะดูแล้วเราก็จะติดเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับ episode นี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของตอนจบของตัวละครเอกหญิงทั้ง หก คนนะคะ ซึ่ง episode นี้มาถึงคิวขององค์หญิงห้าแล้วค่ะ องค์หญิงห้านะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ตอนแรกก็เกิดมาในในเป็นเชื้อพระวงศ์เนาะมีชาติตระกูลสูงส่งนะคะ แต่ว่ากลายเป็นตัวที่มีจิตใจ ริษยาแล้วก็ นิสัยของเธอก็คือถ้าเธอไม่ได้นะคะ ถ้านางไม่ได้ก็จะต้องไม่มีใครได้สิ่งนั้นไปค่ะ องค์หญิงห้านะคะ คือนางเนี่ยหลงรักหลิงปู้อีมาตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วนะคะ รักชอบมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้ว เพราะว่าหลิงปู้อีเป็นบุตรบุญธรรมของฮ่องเต้นะคะ ก็เลยได้มีโอกาสที่แบบว่าตอนเด็กๆได้ได้เจอกันบ่อยๆ เอาง่ายๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พวกเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าความรู้สึกของหลิงปู้อีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ คือไม่ได้มีเรื่องราวขององค์หญิงห้าหรือท่านหญิงห้าอยู่ในใจของเขาเลยค่ะ ไม่เคยมีความรู้สึกใดๆเลยนะคะ แล้วก็มีความตัดเยื่อใยทุกๆครั้งที่ที่มีโอกาสที่จะที่จะได้พูดถึงระหว่างเรื่องเขากับเรื่องขององค์หญิงห้าที่กลายเป็นมีสัญญามั่นหมายกันขึ้นมานะคะ จากการที่เหมือนกับผู้ใหญ่จัดให้อะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ คือตัดอย่างไรเนี่ยทางผู้หญิงก็ไม่ยอมตัดค่ะ แต่ตอนหลังนะคะ หลังจากที่หลิงปู้อีสำเร็จแล้วก็คือสามารถขอมั่นหมายขอพระราชทานพิธีแต่งงานกับนางเอกของพวกเราคือกับเหนียวเหนียวหรือว่าเสิงเฉินเศร้าชางได้นะคะ ก็ทำให้เรื่องราวมันก็ยังไม่ง่ายค่ะ เพราะว่านางเอกนะคะเหนียวเหนียวเนี่ยมีชื่อเสียงร่ำลือในเรื่องของความไม่เป็นกุลสตรีความหยาบคาย ซึ่งก็มาจากนี่แหละค่ะกลุ่มการสร้างข่าวขององค์หญิงห้านี้ด้วยนะคะทำให้ฮ่องเต้ก็เลยต้องมีพระราชโองการแบบว่าเออโอเคอนุญาตให้แต่งงานแต่ต้องหลังจากที่นางเอกนะคะเหนียวเหนียวได้แบบว่ามาเรียนรู้การปฏิบัติตัวมารยาทแล้วก็เรื่องราวต่างๆจากภายในวังหลวงโดยฝีมือการอบรมของท่านจักรพรรดินีด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ล่ะค่ะที่นางเอกต้องแยกจากพระเอกมาเพื่อที่จะฝึกนะคะมารยาทแบบนี้นี่แหละก็ทำให้เป็นโอกาสขององค์หญิงห้าที่จะเข้ามาตีกรอบแล้วก็สร้างเอ่อเรื่องราวที่มันยากลำบากนะคะให้กับตัวของนางเอกของพวกเราเป็นอย่างมากก็ทรมานทรกรรมกันไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามนางเอกของพวกเราฉลาดค่ะจนต่อมาเนี่ยก็ได้ สร้างความคือมีความพัฒนาไปในทางที่ดีมีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะจนท่านจักรพรรดินีเนี่ยโอ้โหไว้ใจนางเอกของเราเป็นที่สุดเลยนะคะดังนั้นค่ะความชั่วร้ายนะคะความชั่วร้ายขององค์หญิงห้าก็ต้องมาเปิดเผยในทีหลังนะคะคือสิ่งที่นางทำแล้วเลวร้ายที่สุดก็คือเมื่อนางรู้ว่าหลิงปู้อีเนี่ยไม่รักนางจริงๆแล้วนะคะนางก็แค้นมากค่ะจากความรักกลายเป็นแค้นแล้วก็ช่วยนะคะช่วยฝั่งตรงข้ามไอ้พวกที่จะก่อกบฏเนี่ยคือใส่ร้ายหลิงปู้อีเพื่อที่จะให้ได้รับ โทษในการประหารชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถจะเดาจุดจบขององค์หญิงห้าได้ค่ะว่าถูกลงอาญาอย่างรุนแรงมากๆเลยนะคะซึ่งเรื่องทุกอย่างที่นางทำเป็นการทำร้ายตัวนางเองค่ะและนางก็ได้รับผลกรรมอย่างสาสมนะคะชีวิตนี้ก็รักษาไว้ไม่ได้นั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหญิงนะคะที่มีจุดจบที่อนาถที่สุดนะคะในเรื่องของดาราจักรรักลำนำใจในเวอร์ชั่นที่เป็นนิยายต้นฉบับค่ะส่วนในเวอร์ชั่นที่เป็นละครเดี๋ยวพวกเราต้องมารอดูกันนะคะว่าบทขององค์หญิงห้าจะเป็นสีสันในด้านที่มีความอิจฉาริษยาได้ในขั้นไหนเพราะว่าดาราก็เป็นดาราดาวรุ่งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้มีบทอะไรที่แบบโหดเหี้ยมมากนักแต่คงเป็นแบบลักษณะของอิจฉาริษยาแล้วไม่สำเร็จสักเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะจากที่เราดูทรงแล้วใช่ไหมคะเธอจะเป็นตัวตลกยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราต้องมารอชมกันนะคะว่าเรื่องราวในละครจะถ่ายทอดนะคะบทบาทขององค์หญิงห้าออกมาอย่างไรนะคะสำหรับ episode นี้นะคะหวานขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในตัวละครเอกหญิงในตัวถัดไปกันนะคะมีความสุขกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ